ขอเถิดครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้ได้การสนับสนุนจากบริษัทลีวัฒนามอเตอร์จำกัด ขอขอบคุณผู้สนับสนุนในที่นี้ด้วยครับ
เรามาเจาะลึกกันถึงหัวเทียนแกนทองแดง ว่าแกนทองแดงมีประโยชน์ในด้านใดกับหัวเทียนบ้าง หลายคนอาจรู้แล้ว แต่ก็เชื่อว่าอีกหลายคนไม่รู้ เราไปศึกษากันให้กระจ่างแจ้งแดงแจ๋กันไปเลย แกนทองแดงอยู่ตรงส่วนไหนของหัวเทียน เราผ่าหัวเทียนจนเห็นโครงสร้างภายใน เราจะเห็นส่วนของแกนกลางมีลักษณะเป็นโลหะทรงกลม ปลายแกนโผล่พ้นตัวฉนวนกระเบื้องออกมา ที่เราเรียกว่าเขี้ยวหัวเทียน คือส่วนที่มีทองแดงสอดไส้อยู่ ทำไมต้องใช้แกนทองแดงเป็นแกนกลางของหัวเทียน ทองแดงมีคุณสมบัติที่ดีในการถ่ายเทความร้อน และเป็นสื่อไฟฟ้าที่ดีกว่าโลหะอื่นๆ คุณสมบัติในการถ่ายเทความร้อนได้ดี ช่วยให้ความร้อนในห้องเผาไหม้ถ่ายเทผ่านหัวเทียนได้ดีกว่า ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยยับยั้งการเกิดการจุดระเบิดก่อนจังหวะ หรือที่เรียกกันว่าการเผาไหม้ผิดปกติ เพราะตัวหัวเทียนร้อนจนปลายเขี้ยวร้อนแดง เนื่องจากอุณหภูมิของหัวเทียนเพิ่มสูงถึง แปดร้อย องศาเซลเซียส จึงเกิดการจุดระเบิดก่อนการจุดระเบิดจากประกายไฟของหัวเทียน ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อชิ้นส่วนอะไหล่ เช่นลูกสูบอาจทะลุ หรือเครื่องยนต์ทำงานบกพร่องได้